สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังผู้ใดที่ยังบ่ทันได้หลับบ่ทันได้นอนเนาะมื้อนี้ล็อกกิ๊กก็สิเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของล็อกกิ๊กเนาะในคลิปนี้ เอาโดดเด่นมาผู้เดียวก่อนเลขบ่ได้เข้าดอกค่ะ แต่ว่าเอาแนวทางมาให้ FC เบิ่งพลางๆรอแนวทางจากเซียนๆท่านอื่นอยู่เนาะรอจากสำนักอื่นพร้อม เพราะว่า 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาก็เข้าไปหลายเซียนอยู่เนาะ แล้วก็ล็อกกิ๊กก็สิมาอัปเดตว่ามีเซียนใดแน่ที่เข้า แต่ที่แน่ๆเด่นรวมเซียนของล็อกกิ๊กก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เด่นรวมเซียนของเก้าเซียนเนาะ งวดนี้งวดที่ 3แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอแนวทางจากเก้าเซียนก่อนเนาะ จั่งสิรวบรวมเลขเด่นให้ได้ แล้วก็จะมีของมาดามเนาะค่ะ มาดามคำนวณเสียงดีแน่นอนมื้ออื่นเช้านี้ถ้าฟังเสียงของมาดามโลด เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะของมาดามคำนวณ ถึงสิบ่แม่นตัวตรง แต่ว่าเป็นตัวเน้นแล้วก็จับคู่เนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่แล้วเพิ่นเข้าสามตัวตรงๆ งวดนี้สองตัว ทั้งบนทั้งล่าง มื้ออื่นนี่ถ้าฟังเสียงมาดามกันเลยค่ะ <laughs> หลังจากที่รอคอยตัวเลขแนวทางของมาดามเนาะ มื้อนี้คืนนี้ มาเบิ่งแนวทางของล็อกกิ๊กกันก่อนเนาะค่ะ ถืกอกถืกใจกะแคปหน้าจอ ผู้ใดเบิ่งไปพอพลางๆ รอเซียนๆอื่นกะเข้ามาเบิ่งแนวทางล็อกกิ๊กไว้ก่อนเนาะ เผื่อวันพุธนี้สิหมานสิเฮงนำเพิ่นแหน่เนาะ มาแต่สายวิ่งสายรูด มาแต่เลขเด่น มาแต่สองตัวมาตัว งวดนี้ต่องวด เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปัง ล็อกกิ๊กก็ต้องขออภัยเซียนๆ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ ลองเบิ่งไปแต่ละเซียนกันก่อนเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งว่ามีไผเข้าแหน่ แล้วก็ลองจับตามองเบิ่งว่าถ้ามักเซียนใดก็ค่อยจัดเซียนนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางของล็อกกิ๊กไปก่อนหมู่เนาะ กับลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธที่ 11 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดต่องวดเนาะค่ะ งวดนี้เด่นที่ 5 รองที่ 6 ค่ะ เด่นที่ 5 รองที่ 6 สองตัวมี 59 56 60 แล้วก็ 69 ค่ะ เน้นที่ 59 กับ 56 เนาะ มีผู้ใดมักบ่ 5 มาเด่นมางวดนี้เนาะ เบิ้ล 55 กับ 66 สามตัวสามหางมี 556 569 560 เน้นที่556กับ569นะคะ เลข3ตัวของล็อกกิ๊กผู้ใดมักผู้ใดชอบ หรือเลขตรงกับในใจของ FC หรือตรงกับอิหยังของเลข FC ก็ตามเนาะแคปหน้าจอแล้วไปต่อลองเบิ่งเนาะกับแนวทางในงวดนี้ของเลขล็อกกิ๊กก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับนะคะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่ยังรอคอยตัวเลขแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นของล็อกกิ๊กหรือของเซียนใดๆก็ตามเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆแทนเซียนๆเพิ่นพร้อมแล้วก็กราบขอบพระคุณที่เป็นกำลังแรงใจทุกๆคลิปที่ลงไปและเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆเซียนกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะในคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านที่ติดตามอยู่บ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่ให้หมานให้เฮงให้ปังเนาะเอิ้นเอาล็อกกิ๊กอีกนะเด้อค่ะงวดนี้ใส่ FC <laughs> ใส่ FC เอิ้นเอาล็อกกิ๊กอีกแน่เพื่อจะมาเนาะ2งวดแล้วเนาะหลุดไป2งวดแล้วสำหรับเลข2ตัวบ่เข้านำหมู่เนาะค่ะมาแต่สายวิ่งสายรูดมาแต่เลขเด่นเนาะต่องวดคืนวันพุธมาแคปหน้าจอเอาเด้อเดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางของคืนของ 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเนาะว่ามีของไผเข้าแน่แต่ที่แน่ๆเข้าไปค่ะเลขเด่น เด่นเริ่มเซียนของ9เซียน3งวดติดแล้วผู้ใดที่รอคอยอยู่เห็นเขามาคอมเมนต์กันอยู่บ่รู้ว่ามีไผสิหมานสิเฮงสิปังบ่เลขจับคู่ชนมันก็มี6หางเนาะค่ะก็อาจสิหลายแหน่30นี่ก็03กับพร้อมเนาะแต่ที่แน่ๆเข้าไปที่37เนาะจับคู่ชนมี37ตัวแรกเลยค่ะแล้วก็เด่นรองเข้ามาทั้ง2ตัวเนาะเด่นมักจะมาหลัก10ซะส่วนมากเนาะเด่นมาหลัก10หลัก10บนรองมาหลัก10ล่างซะส่วนมากจากประวัติที่ผ่านมาลองเบิ่งย้อนหลังจักหน่อยเนาะของคืนวันศุกร์ที่6เอาทั้งเด่นแล้วก็รองค่ะเด่นแล้วก็รอง4แล้วก็6แล้วก็จับคู่ชนคู่แรกเลยเนาะคู่แรกเลยมาต่องวดของวันที่4เข้าไปแต่ตัวรองเนาะค่ะเลขเด่นเด่นบนบ่มาเข้าแต่ตัวรองรองมาหลักหน่วยค่ะงวดที่ผ่านมาแล้วก็เข้าไปที่จับคู่ชนที่69เนาะค่ะเลขเด่นเดือนนี้4งวดเข้าไป3งวดแล้วเนาะ3งวดติดค่ะมีหลุดไปงวดเดียวสำหรับ งวดแรกของเดือนเนาะ หลุดไปสำหรับเลขเด่น หลุดไปหนึ่งงวด สามงวดติดแล้วรอเนาะค่ะ ผู้ใดรอขอเสียงหน่อย รอคอย เพราะว่าต้องรอจากแนวทางจากเด่นเก้า รวมเซียน รอจากเก้าเซียนก่อนเนาะ ถึงจะรวบรวมตัวเลขเด่น แล้วก็เลขรอง แล้วก็จับคู่ ว่าสิมาตัวใดแน่เนาะ รอเนาะ บ่อือ อาจจะเป็นมื้ออื่น มื้ออื่นช่วงดึกช่วงค่ำเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะ รอแนวทางมาจากทุกๆเซียนให้มาพร้อมกันเนาะ ของเด่นเก้าเซียน แล้วก็มีของมาดาม มาดามนี่โพดโพบักโมบักแตง มาคักค่ะ สามงวดติดแล้ว ทำลายสถิติเนาะ ผู้ใดที่ว่าถ้ามาสองงวดแล้วสัดส่วนมาก มันก็แม่นอีหลีค่ะ สัดส่วนมากงวดที่สามจะมา อาจจะบ่มา แต่ครั้งนี้มาดามทำลายสถิติเนาะ รองจากของเลขมีที่มาจากที่เคยเข้าสี่งวดติด สี่งวดติดยังพากันย้านอยู่เนาะ ล็อกกิ๊กก็คิดคือกันนั่นล่ะเนาะ บ่ว่าไผเนาะ เข้าหลายงวดกะ งวดที่สาม งวดที่สี่ ไผสิคิดว่ามันสิเข้าอีกเนาะ แต่ก็มาเนาะค่ะ ของมาดามนี่ มาแบบบนล่าง งวดนี้มาแบบจังๆอยู่ อาจจะบ่แม่นตัวตรง แต่ว่าก็เป็นตัวเน้น แล้วก็ตัวเจาะ แล้วก็จับคู่ อาจจะออกตัวกลับเนาะค่ะ ของมาดาม แต่ว่ามาทั้งบนทั้งล่าง จั่งใดเอฟซีก็ต้องกลับแน่นอนอยู่แล้วเนาะ ว่าบ่ ผู้ใดที่ติดตามของมาดามอยู่ งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่สามตัวตรงๆ สามตัวตรงๆ แล้วก็เลขรูดเพิ่นกอดคอกันมาเนาะ งวดนั้นเข้าไปที่ 26 สามงวดต่อแล้วเด้อ ในนี่เพิ่งหลุดไปงวดเดียวเนาะ สำหรับเดือนนี้ มาดามนี่ มาแรงแซงทางโค้งค่ะ ช่วงนี้ มาเบิ่งค่ะ รอคอยตัวเลขแนวทางต่องวดของเพิ่นแล้วกันเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เสร็จอยู่ <laughs> ล็อกกิ๊กว่าฟ้าวเฮ็ดให้แหน่เด้อ สิได้ลงทันบ่มื้ออื่น จักทันบ่ทันเนาะ บ่รู้ว่าสิตื่นทันบ่ ของมาดาม รอเนาะค่ะ รอตัวเลขแนวทาง รอตัวเลขแนวทาง แล้วก็มีของเลขมีที่มาค่ะ นั่น ว่าแล้วคันมานี่มาทั้งบนทั้งล่าง เข้าตัวเน้นตัวเจาะตรงๆ แบบบ่ต้องกลับพร้อม สำหรับเลขของเลขมีที่มา 17 ล่าง แล้วก็ 37 บน มาทั้งบนทั้งล่าง เลขสามตัวก็เกือบเนาะ จาก 137 แต่ออก 737 สุดยอดแล้วค่ะ นี่ของเลขมีที่มา งวดที่แล้วกอดคอกันมา วิ่งรูดยังไม่ขาด เพิ่งรูดไปงวดเดียวเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดงวดนี้มาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ของเลขมีที่มากะสถิติเพิ่นก็เคยทำลายสถิติมาแล้วเนาะ4งวดติดเด้อแต่ว่ามันก็3เดือนขึ้นหลังแล้วเนาะ2-3เดือนนี่แหละประมาณนี้ของเลขมีที่มาแต่ยังถือว่าเดินดีสำหรับ FC เก่าที่เพิ่นติดตามเพิ่นจะรู้ดีเนาะค่ะเพิ่นมักเซียนใดเพิ่นก็จะเช่นนั้นสำหรับคนใหม่ที่เพิ่นเข้ามาลองเปิดใจรับเบิ่งรับชมแต่ละเซียนมักเซียนใดลองวิเคราะห์เอาละกันเนาะเดินดีไม่เดินดีเบิ่งกันไปบางทีเราก็อาจจะบ่ค่อยได้สรุปให้เนาะคัน FC บ่ขอมาเพราะว่ามันก็หลายเซียนเนาะส่วนสิมาย้อนหลังให้เบิ่งย้านมันโดนย้านมันคลิปมันยาวเนาะก็สิส่วนมากก็สิสรุปช่วงแล้วรอเสียจะสิ้นเดือนประมาณนี้ค่ะว่าเลขเพิ่นเข้าไปจากงวดจากงวดเนาะจะบ่ได้ย้อนหลังหลายของชอเชษชัยเห็นคอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะว่างวดนี้ให้ตามของลุงส่งกับชอเชษชัยว่าซั่นเพิ่นสิมานบ่เนาะสำหรับผู้ที่ตามของชอเชษชัยเนาะ37เข้าไปตรงๆอาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะแต่ว่ามาเนาะค่ะมาแบบบ่ต้องกลับสำหรับของชอเชษชัยของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่ของชอเชษชัยเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียวเหมือนกันเข้าที่6เก่าก็มีก็มาแล้วก็เด่นที่6สายวิ่งสายรูดเนาะงวดนี้เข้าเต็มๆแบบบ่ต้องกลับอาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะรอแนวทางค่ะรอแนวทางรอตัวเลขแนวทางอันนี้ของเลขลับนางฟ้าตรงๆเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะแบบบ่ต้องกลับเนาะ37มาบนปังสุดๆกับตัวเลขแนวทางของเลขลับนางฟ้าของเลขลับนางฟ้านี่อันผู้ใดที่ติดตามที่มักของเพิ่นนี่คงสิมานสิเฮงกันอยู่เนาะก็จะมีหลุดแน่เข้าแน่แต่ว่าคนที่ติดตามของเพิ่นก็คงจะวิเคราะห์หั่นล่ะเนาะว่าเข้าดีบ่เข้าดีถือว่าเดินดีอยู่ของเลขลับนางฟ้ามาที่กับเขาตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ตรงๆพร้อมเนาะอ่ะสำหรับอีกหนึ่งเซียนอเสรีค่ะคนไหนที่เข้ามาขอว่าแนวทางของอเสรีมาให้แน่อามาละเด้อแถมงวดแรกเขาปังเฮงสุดๆสำหรับ37ตรงๆแบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะของอเสรีเกือบมาทั้งบนทั้งล่างค่ะให้27ออก17เนาะ17ล่าง37บนมาแล้วค่ะของอเสรีครั้งแรกงวดแรกต้องขอบพระคุณตัวเลขแนวทางหลายๆเนาะค่ะที่ให้ล็อกกิ๊กมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณอเสรีแล้วก็กราบขอบพระคุณมาดามเนาะที่เป็นสื่อกลางบ่ว่าสิให้เซียนใดมาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ รออย่างเดียวค่ะ รอตัวเลขแนวทางมื้ออื่น ล็อคกิ๊กสิฟ้าวมาลงให้ คันได้ตัวเลขแนวทางมาแล้ว สิฟ้าวมาลงให้ แล้วก็สิมาสรุปเลขเด่นให้ บ่ว่าสิเป็นของเก้าเซียนหรือเจ็ดเซียนเนาะ แล้วก็ของเซียนใดที่บ่เข้าก็บ่ต้องเสียใจไปเนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนคือกันค่ะ ล็อคกิ๊กก็ขอบคุณ FC หลายๆ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้ ขอให้หมานให้เฮงให้ปังต่องวดเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็นอนหลับฝันดี พรุ่งนี้ตื่นมา เตรียมตัวรับตัวเลขแนวทางดีๆ ใหม่ๆ มันหมานเฮงปัง สวัสดีค่ะ